พระภิกษุสามเณร73รูป ฆราวาสญาติโยม 1,884 ท่าน ก็อนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกคนทุกท่าน ไม่น้อยนะ 1,000 กว่าเนี่ย นึกถึงหลวงพ่อพระอาจารย์เดินรับบิณฑบาต ญาติโยมหลายคนก็บอกว่าโอ้ยพระอาจารย์ ปลื้มใจ ปลื้มใจ อบอุ่นใจเพราะว่าเห็นคณะสาธุชนมาเป็นจำนวนมาก นึกถึงหลวงพ่อ ท่านรับบิณฑบาตบ้าง ไม่ห่างตอนท่านอยู่ก็อบอุ่นใจ ด้วย สายทานแห่งศรัทธาของสาธุชนที่หลั่งไหลมาจากที่ใกล้ที่ไกลมารวมกันณวัดศรีรัตนธรรมาราม ด้วย ความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาประการหนึ่ง ศรัทธาเลื่อมใสในครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อของพวกเรา อันจึงว่าความกรุณาปาณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ความศรัทธาของเราก็เหมือนกัน ความศรัทธาความเลื่อมใสของเราจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ในความศรัทธาในความเลื่อมใส ของเราท่านทั้งหลายก็นำมาให้เราประพฤติปฏิบัติ กิจอันใดอันหนึ่งอันเป็นประโยชน์กับเราและบุคคลอื่นแก่พระพุทธศาสนา วันนี้เรา ทอดกฐินณวัดศรีรัตนธรรมารามปีหนึ่งก็มีหนึ่งวันปีหนึ่งก็มีหนึ่งครั้ง เราจะได้ร่วมกันทอด ในช่วงเช้าหลังจากที่คณะสงฆ์ได้อนุโมทนาทานกับญาติโยมหรือว่ารับพร ก็เชิญทุกท่าน พิจารณาโรงทาน รู้สึกว่า 70-80 โรงทาน 70-80 โรงทาน เลือก ทานด้วยความอิ่มหนำสำราญ แล้วเราก็จะร่วมกันสวด มนต์ผลจากรัตนสูตรนั่งสมาธิฟังธรรมในช่วงเช้า แล้วช่วงบ่ายก็เป็นพิธีทอดถวายกฐิน ท่านใดที่ ยังไม่มีกิจอันใดที่ต้องไปประกอบหรือว่าทำก็ร่วม ในศาสนกิจณวัดศรีรัตนธรรมารามในวันนี้ อาจจะเดินไกลหน่อยเพราะพื้นที่ของวัด จากอุโบสถมาศาลาจากศาลาไปโรงทานอย่างเงี้ย แต่ว่า ด้วยเหตุนี้พระอาจารย์ก็คิดว่า วัดศรีรัตนธรรมาราม ทั้งปัจจุบันและอนาคตในภายภาคหน้าก็จะเป็นวัดหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนา เป็นประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติของเราเหล่าพุทธบริษัท นึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านจะชอบพูด เวลาเห็นคนมาเยอะๆที่ วัดธรรมมงคล คนมาเยอะๆโยมที่เป็นเจ้าของที่โยมปวดพัน ถ้าชอบแต่ก่อนเนี่ยตอนวัดสร้างใหม่ๆเนี่ยชอบพูดกับหลวงพ่อบอกว่าทำยังไงคนจะมาวัดธรรมมงคลเยอะๆ เพราะว่าตอนนู้นเป็นวัดใหม่ คนมาก็จะผ่านเข้าไปวัดทุ่งวัดวชิรธรรมส่วนมาก พอ ปัจจุบันตอนที่หลวงพ่อท่านสั่งสมบารมีสร้างสถาบันญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเยอะเนี่ยคนมาเยอะท่านก็น่านึกถึง เจ้าภาพที่ถวายที่ อยากให้เขาเห็น ภาพคนมาเยอะๆมาทำบุญทำกุศล แต่วันนี้เจ้าภาพถวายที่วัดศรีรัตนธรรมารามคุณชูชาติคุณนภาพร ได้เห็นภาพ คน มาทำบุญทำทานการกุศลสวดมนต์ภาวนาประพฤติปฏิบัติเป็นจำนวนมาก เราญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็ มาร่วมบุญร่วมกุศลก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ก็ให้ ความตั้งใจกุศลผลบุญที่เราปฏิบัติอำนวยเสริมส่งให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่าน บัดนี้จะได้อนุโมทนากับคณะญาติโยมที่ได้ถวาย คุณขออนุโมทนากับคุณจิตติมาคุณวรจิต มานะชัยรักษ์และครอบครัว คุณสนธยาแซ่เตียร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีวัดศรีรัตนธรรมาราม วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
สาธ
สา ธุุ
สาธุ
สา ธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
คณะ ญาติโยม คณะคุณยายนะร่วมเป็นเจ้าภาพทอด มาใส่บาตรทุกวันใส่บาตรทุกวัน ขออนุโมทนากับคุณธนิกาแสงวันทองพร้อมครอบครัว ถวาย ทองคำเพื่อหลอมเป็นพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์วัดศรีรัตนธรรมาราม ถวายทองคำน้ำหนัก3 บาทสา
สาธ
ธุ
ุ
สาธ
สา ธุุ
สาธุ
สา ธุ
อนุโม
อนุโมทามิ
ทาม โอ้ทองคำก็ถวาย พระอาจารย์ก็ตั้งใจ เอาไว้ ว่าปีนี้เนี่ย เราทอดกฐินญาติโยมได้ร่วม ที่จริงการถวายกฐินคือการถวายผ้า นะให้กับพระ และคณะสงฆ์ก็ยกให้รูปใดรูปหนึ่ง แต่ด้วยศรัทธาของสาธุชนก็ถวายปัจจัยคนละเล็กคนละน้อย เสียสละ เงินทองทรัพย์สินของเราในการที่จะ สร้างวัดวาอารามเป็นประโยชน์กับพุทธศาสนา ก็ตั้งใจเอาไว้นะว่า จะสร้างพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ให้แล้วเสร็จ นะซึ่งปีนี้ก็ตั้งใจว่าเป็นการสร้างพระเกศแก้วจุฬามณีเป็นปีสุดท้าย เสร็จไม่เสร็จก็ว่ากันแหละแต่ว่ามีนิมิตว่าจะเสร็จว่าปีนี้เป็นปีสุดท้าย หลังจากนั้นก็จะอัญเชิญ พระเกศาธาตุพระบรมสารีริกธาตุในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานบนยอด พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ตามที่หลวงพ่อตั้งใจเอาไว้ ทีนี้อัฐิ ของหลวงพ่อที่เป็นพระอบบรรจุเนี่ย ได้หล่อนะด้วยทองคำ แล้วก็เป็นที่บรรจุอัฐิธาตุท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ทองคำประมาณกิโลกว่าๆญาติโยมก็ร่วมบริจาคช่วยกัน ทีนี้ พระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่า ได้เราเป็นชาวพุทธเรามีความศรัทธาเลื่อมใสอย่างแก่กล้าอย่างแรงกล้าต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประดิษฐาน อัฐิธาตุของพระองค์ก็ควรที่จะเป็น ทองคำเช่นเดียวกัน พระอาจารย์ก็เลยคิดไว้ว่าเราจะ หล่อพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเส้นพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นทองคำ เพื่อประดิษฐานบนยอด ชั้นบนสุดชั้น4ของพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ แล้วก็ให้ญาติโยมได้สักการะกราบไหว้บูชา แล้วก็เป็นอนุสรณ์เอาไว้ นะตราบนานเท่านานนานเท่าไหร่แล้วก็บรรจุไว้เพื่อให้คนได้กราบไหว้สักการะบูชา พอรุ่นเราหมดไปรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเขาก็ได้กราบไหว้ได้เห็นได้ดูได้ชมในสิ่งที่เราสร้างไว้อันจะเป็นประโยชน์ ให้กับพระพุทธศาสนาต่อไปก็คิดอย่างนั้น ก็คิดแล้วก็คุยให้โยมฟังก็ได้มาร่วมในการ ถวายทองคำคนละบาทบ้าง2 บาทบ้างก็ทำบัญชีเอาไว้ แล้วก็จะไปหลอมไปหล่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อ บรรจุอัฐิ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อไป ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนณ บัดนี้คณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาขอเชิญทุกท่านกรวดน้ำรับพรเป็นลำดับไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเร